สวัสดีทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกม Bistro Heroes นะครับ ก็เกมนี้นะครับเป็นเกมจากเกาหลีเนาะ ซึ่งเกมนี้เขาก็เปิดให้บริการมา สักพักใหญ่ๆแล้วนะครับผม เกมนี้ผมก็อยากจะแนะนำมาให้เพื่อนๆเล่น เพราะว่ามันเป็นเกมที่น่ารักเกมหนึ่งเลยนะครับผม เอาล่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในตัวเกมกันดีกว่าเนาะว่าเกมนี้มันเป็นยังไงบ้างนะครับผม ไปดูพร้อมกันเนาะ ก็จะเป็นเรื่องราวนะครับผมสำหรับ สองตัวละครนะ ไนท์นะครับผมแล้วก็นักธนูสาวทั้งคู่นะครับ ก็ทั้งคู่ก็เหนื่อยล้าเนาะ <laughs> เดี๋ยวเรื่องของเนื้อเรื่องอ่ะเดี๋ยวเพื่อนๆก็ดูกันต่อไปแล้วกันเนาะเวลาเพื่อนๆเข้ามาเล่นนะครับผมบอกได้เลยว่าพวกเธอหัวความคิดดีมากนะครับ อ่ะไปเลยแล้วกันเอาละครับผมก็ หลังจากที่ทั้งคู่นะครับได้เดินทางมาเนาะเขาก็มาเจอร้านอาหารแห่งหนึ่งนะครับผมเล่าให้ฟังคร่าวๆก่อน แล้วพวกเธอสองคนก็มีความคิดที่ว่าทำการเปิดร้านอาหารนะครับ เพื่อที่จะหาเงินนั่นแหละเอามาซื้ออาวุธอัปเกรดตัวเองนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูระบบเกมพร้อมกันนะครับผมไปโอเคครับก็ แต่แรกนะครับเขาก็จะให้เราแบบว่าเนี่ยเลือกฮีโร่เราก็เล่นตามที่เขาแนะนำไปก่อนเนาะ ไม่มีระยะนะครับเดี๋ยวเรามาดูในกราฟิกในตัวเกมกัน ระบบเนี่ยเราสามารถเลือกที่จะ เดิน มาทางนี้ได้นะครับ หรือว่าเราจะเลือกฮีโร่ทั้งหมดนะครับผมให้เดินมาได้นะครับวางตำแหน่งเนาะ ฮีโร่จะโจมตีอัตโนมัตินะครับ น่ารักไหม ก็จะมีการโฟกัสในเรื่องของคู่ต่อสู้นะครับ เดินไปตีได้นะว่าจะตีตัวไหนนะ แล้วก็ในเรื่องของ skill นะครับ skill ในแต่ละอาชีพนะครับเขาก็จะมีมาให้เนาะเอาล่ะงั้นก็เราใช้ skill แล้วเราก็ ลากไปที่นี้เลย เป็นไงครับ น่ารักไหม <laughs> อ่ะไปทางนู้นเร็วสลับกันนะครับผม กลางโล่นะครับของไลท์ เรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นไงบ้างเพื่อนๆมาแล้ว เอาล่ะ เราจะได้เนื้อสัตว์นะครับแล้วก็ไม้มาเนาะ ไปดูกันต่อแล้วกัน เอาละครับผมทีนี้เนี่ยเราจะได้ในเรื่องของการทำอาหารแล้วเนาะ กริลย่างนะครับแล้วเราก็มาดูในเรื่องของระบบ ของการทำอาหารนะครับ ดูว่าเราจะต้องจะ craft กี่อันอะไรกี่อันน่ะแล้วแต่เราเลยนะครับผม อันนี้คือ craft แบบเต็มที่เลยนะ ได้มา10อันแล้วนะครับ เอาละก็ จะเป็นการขายแบบอัตโนมัตินะครับก็เดี๋ยวถ้าจะมี คนที่เขาหิวโหยผู้เดินทางนะครับเขาก็จะมาซื้อและเงินเราก็จะเพิ่มเนอะ ตรงนี้ก็จะเป็นของในเรื่องของ quest นะครับที่เขา mission นั่นแหละ ที่ให้เราทำนะขออภัยครับผม ก็เดี๋ยวไปด้วยกันเลยนะครับผมก็รับไม้มาแล้วเนาะ ไม้เนี่ยเพื่อนๆพยายามดูนะครับว่า เอ๊ะเราจะไป craft อะไรดีนะครับเห็นไหมเอ่ย ตอนนี้นะครับเงินของเราเนี่ยสกุลเงินของเราเป็นตัว C ตัวนี้นะครับ เป็นคอนนะครับผมก็ยังไม่มี ก็มีคนมาซื้ออาหารเราแล้วนะครับ เอาละในเรื่องของอาวุธเมื่อเรามีเงินนะครับเราก็มาอัปเกรดในเรื่องของอาวุธได้นะครับผมเพื่อที่เราจะเอาไปใช้ในการโจมตี monster ได้นะครับ ก็มาอัพให้เรียบร้อยเนาะ จะได้อย่าลืมนะครับอย่าลืมเพราะว่าทุกครั้งเนี่ยเวลาเราผ่านด่านไปเรื่อยๆนะครับ เราก็จะได้เก็บค่าอื่นๆด้วยเนาะ มาดูในเรื่องของอาหารเนาะ อาหารตอนนี้ วัตถุดิบเรายังต้องการเนื้อนะครับแต่เนื้อเราไม่มีแล้วเพราะอย่างนั้นนะครับเราก็ต้องไป หาเนื้อมาจากพวก monster นะครับในช่วงนี้นะครับเรายังมีอยู่แค่2คนเนาะเดี๋ยวเราไปดูระบบของการต่อสู้กันแล้วกัน ในฉากเนื้อว่ามีอะไรบ้างนะครับ จึ๊กก็ให้จึ๊กก็ให้นะครับผม ระบบเปิดแล้วนะครับให้เรากดโล่นะครับเพื่อการป้องกันนะแล้วก็ ใช้ธนู ยิงฝั่งไหนก็ได้เนาะซ้ายก็ได้ขวาก็ได้ได้หมดนะครับ ไปล่าเนื้อนะครับตอนนี้ไปล่าเนื้อกันเนาะ ก็จะมี cooldown ในเรื่องของ skill นะครับ เมื่อเราปัดบ๊อบได้แล้วเนี่ย เราก็จะได้ของมานะครับ เศษผ้าเนี่ยเราสามารถเอามาตัดเย็บใส่ชุดให้กับ ฮีโร่ของเราได้นะ เอาล่ะในเรื่องของการอัปเกรดนะครับก็เมื่อกี้ผมอัปเกรดให้ดูแล้วเนาะ ก็วันแรกนะครับเขาก็จะให้เพชรอะไรมานะก็อัพไปก่อนก็ได้นะครับทุกคนจะได้เคลียร์ monster ได้อย่างไวนะครับแล้วก็เพิ่มเลือดไปหน่อยก็ดี เอาล่ะ ทีนี้เนี่ยอาหารเราเนี่ยใกล้หมดแล้วเนาะ เราก็ต้อง craft ไปเลยครับให้เต็มที่ไปเลยนะครับ จะได้มีคนมาซื้ออาหารเราเนาะ ประมาณนี้นะทุกคนนะครับผมเริ่มแรกนะครับแล้วก็มารับ quest ให้เสร็จ เอาล่ะทีนี้ในเรื่องของการที่เราจะ อัพ พัฒนาร้านเรานะครับ ทำยังไงนั่นคือมาที่เฟอร์นิเจอร์นะครับ เห็นไหมเอ่ย เฟอร์นิเจอร์นะครับ เราจะสามารถอัปเกรดร้านเราได้นะ เห็นไหมว่ามันต้องใช้ไม้ 50 อัน ใช้ไม้ 100 อันเลยนะครับ ก็จะมีการตกแต่งร้านเนาะ การตกแต่งร้านหรือการอัปเกรดนะครับผม ก็ทำให้ฮีโร่ของเราเนี่ยเลือดเพิ่มขึ้นแล้วก็ค่าพลังการโจมตีเพิ่มขึ้นด้วยเช่นกันนะครับ ง่ายๆแหละว่า อัพให้หมด แต่บริหารไม้ดีๆนะ เพราะไม้เนี่ยหายากมากนะครับผม เอาละ ผมก็มาอัปเกรด ร้านผมให้ใหญ่ขึ้นดีกว่านะทุกคน ดีไหมเปิด 24 ชั่วโมงด้วยเนี่ย <laughs> อ่ะ ฮึบฮึบฮึบนะครับ เอาละ ตอนนี้นะครับ ร้านผมก็เป็นร้านเล็กๆน้อยๆนะ ก็เดี๋ยวจะอัปเกรดให้เขาเป็นร้านที่ใหญ่ขึ้นนะครับ เป็นไงบ้าง ทะดาม <laughs> ก็จะประมาณนี้นะครับ ในเรื่องของการอัปเกรดนะ ในเรื่องของเฟอร์นิเจอร์เพื่อนๆก็ลองดูนะ ว่าเอ๊ะเราได้ไม้มาเนี่ย พอกับการที่เราจะอัปเกรดในส่วนไหนบ้างนะครับ บริหารให้ดีๆนะ ผมบอกไว้ก่อนนะ เพราะไม้หายากอยู่ เอาล่ะ หลังจากที่ ในเรื่องที่ว่าตอนนี้เราอัปเกรดร้านแล้วนะครับ เราก็ไปดูแล้วกันเนาะ อาหารเราทำอะไรได้ เนื้อเราหมดแล้วเนาะ ขายดีไหม ถ้าขายดีเราก็ไปฟาร์มต่อนะครับผม เพื่อที่เราจะได้เงินมานะครับ ไป ผมไปฟาร์มต่อแล้วกันเนาะ ด่าน 2-1 เนี่ยก็จะเป็นพวกเห็ดนะครับ เอาอะไรดี เนื้อเราหมดเนาะ ก็ฟาร์มแบบนี้ต่อไหม ยังไม่ไปดีกว่านะ เดี๋ยวผมให้ทุกๆคนดูอะไรนะ เอาละครับผม หลังจากที่เรา ผ่านด่านแล้วเนาะ ก็ได้เพื่อนคนใหม่มานะครับผม เห็นไหมเอ่ย เมื่อเราได้เพื่อนคนใหม่มาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็เอาเพื่อนเนี่ยเข้ามาในทีมเนาะ นี้ระบบเขาก็ให้เราสร้างนะครับว่ามีอะไรบ้างเนาะ เมื่อกี้ผมก็บอกเพื่อนๆไปแล้วเนาะ มันก็ไม่ได้มีอะไรละ ไป ได้เพื่อนคนใหม่มาแล้วนะครับ เราก็ไปดูที่ฮีโร่เนาะ เห็นไหมครับ เพื่อนมาแล้วนะ ในแต่ละด่านนะครับ ที่เราผ่านเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นด่าน 22 41 51 พรุ่งนี้ไปเรื่อยๆนะครับ จะเป็นการเปิดฮีโร่ตัวใหม่ๆ ให้เรามาร่วมเล่นกับทีมของเรานะครับผม ระบบตกปลา ระบบที่เราจะเข้า dungeon ยังไม่เปิดเนาะ เดี๋ยวผมจะพาไป เอาละครับ เพื่อนๆเห็นไหมเอ่ย ทีเนี้ยเรามีเพื่อนมาเป็น3คนแล้วนะครับ คนที่4ยังไม่มาเนาะ เพราะว่ายังไม่ถึงด่านที่เป็นด่าน 2-2 นะครับ เราต้องผ่านด่าน 2-2 ก่อนนะ เราถึงจะได้เพื่อนมานะครับ เพื่อนมาแล้วนะ คนนี้นี่คือเดี๋ยวเขาจะพอผ่านไปสักพักหนึ่งเดี๋ยวเขาจะเปิดระบบตกปลาให้เราเนาะ ตัวนี้ก็เป็นการ ตัดเย็บชุดนะครับ ว่าเอ๊ะทุกๆครั้งนะครับที่เราตัดเย็บเสื้อผ้าให้กับตัวละครของเรานะครับผมเขาก็ จะเพิ่มค่าเลือดแล้วก็การโจมตีเพิ่มขึ้นเช่นกันนะครับผม เดี๋ยวทำให้ดูเนาะ ก็ตอนนี้มีผ้าอยู่140นะครับ ก็ แต่เย็บผ้าปึ๊บ เอาละ ได้ชุดมาแล้วนะครับ ชุดนี้นะที่เขาใส่เนี่ยแล้วก็มาใส่กด equip นะครับ เห็นไหมเอ่ยชุดเปลี่ยนไปแล้วเนาะเห็นไหม เดี๋ยวเราก็ไปดูข้างนอกเนาะ <laughs> ตัวไหนเราก็ใส่ชุดเสื้อผ้าตัวอื่นแล้วนะครับ เช่นกันนะครับกับเรื่องในเรื่องของเฟอร์นิเจอร์นะครับ ก็ ดูซิว่าเอ๊ะเราจะเอาอะไรมาเสริมเติมแต่งให้กับร้านสวยๆของเราดีเนาะ อ่ะผมก็เอาป้ายเมนูอันนี้แล้วกันนะครับ ก็มันต้อง craft อันนึงแล้วกันเนาะพึบพึบพึบนะครับ ได้มาแล้วนะครับเอาละ ได้มาแล้วเราก็เอามาตั้งไว้นะครับ ผมเห็นไหม ตั้งที่ไหนดีตั้งนี้แล้วกันนะครับป้ายเมนูต้นไม้บังตั้งมัน <laughs> เอาละได้แล้วเนาะหนึ่งอันเนาะอ่ะเรียบร้อยแล้วนะครับ เห็นไหม <laughs> น่ารักดีไหมล่ะ เออ อ่ะงั้นเดี๋ยวผม สร้างรั้วด้วยเลยดีกว่าเนาะเพื่อนๆจะได้ดูนะว่าเอ๊ะมันมีอะไรบ้างนะครับอ่ะสร้างรั้วเนาะ รั้วเอาสัก2อันแล้วกันนะครับ ใช้ไม้20อันเนาะ เห็นไหมครับค่าการโจมตีก็เพิ่มขึ้นด้วยนะครับ เอาล่ะเอารั้วมาวางเนาะจะได้ดูแบบว่าสว่างไสวขึ้นนะครับผมเป็นไงบ้าง สำหรับการสร้างบ้านนะครับ เพื่อนๆก็สามารถที่จะหาไม้หาอะไรเนี่ยในแต่ละด่านนะครับ เอามาสร้างได้นะครับผมเช่นกันนะกับเรื่องอาหารนะครับ เมื่อเราผ่านด่านไปเรื่อยๆนะครับ พวกอาหารพวกนี้จะปลดล็อกนะครับผม ระบบตกปลาก็เปิดแล้วนะครับ เราก็เข้ามาดูเนาะ ว่าระบบตกปลามีอะไรบ้างนะครับ มันจะเป็นการเพิ่มอัพ stamina ให้กับเรานะครับผม แล้วก็เข้าไปดูแล้วกันนะว่าการตกปลาเป็นยังไงบ้างนะครับ เอาละไป น่ารักไหมทุกคน <laughs> ระบบตกปลานะครับ เราสามารถให้ เล่นเองก็ได้นะครับ หรือว่าเราจะให้เขากด auto ก็ได้นะครับ แต่ตัวผมเนี่ยผมบอกเลยว่า ผมอะเล่นเองไม่ได้นะครับ ดูสิ ให้เลือกเองนะครับ ทำไม่ได้ครับผม ไม่ได้นะ <laughs> อ่ะ ก็ เดี๋ยวให้ตัวละครนะครับเขาตกปลาด้วย auto เองเนาะเรามาดูกันว่า มันเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็ได้ปูมาแล้วนะครับ ก็เอามาเป็นวัตถุดิบนะครับผม ก็เมื่อเต็มนะครับเกรดอะเราก็จะได้ค่าของ stamina นะครับ เพิ่มมาเนาะ เอาล่ะ สนุกดีนะครับเกมนี้ <laughs> โอเคครับผม ก็คลิปนี้ก็ไว้เท่านี้แล้วกัน ถ้าชอบคลิปนี้ก็ขอให้กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตามผมต่อๆไปในคลิปหน้าด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผมทุกคน สวัสดีครับ